ทำย่างหมูสามชั้นนะคะ กับคางปลาหมึก จะกินกับน้ำจิ้มสามรสแล้วก็ผักสลัดสดๆกรอบๆนะคะ ต่อไปก็ระหว่างรอย่างนะ ก็จะไปตำน้ำจิ้มสามรสจ้า นี่ก็คือน้ำจิ้มหน้าตาที่เล็กทำนะคะ จะออกมาประมาณนี้ เผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บได้ใจมากค่ะ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะไปดูหมูย่างกันเลยนะคะ หมูย่างของเราก็ส่งกลิ่นหอมแล้วจ้ากลับด้านค่ะ ฟิวว้าวเหลืองสวยน่ารับประทานมากเลย ส่วนคางปลาหมึกก็สุกแล้วนะคะ ถ้าแข็งเกินไปเดี๋ยวมันจะหยาบ เราก็จะไปกินน้ำจิ้มสามรส แล้วก็ผักสลัดกับกรอบนะคะ วันนี้อยากกินแบบนี้ ระหว่างรอหมูสุกนะคะ เล็กก็เอาคางปลาหมึกมาหั่นก่อนจ้า เพราะคางปลาหมึกของเราสุกแล้ว แล้วก็จะชิมอันนี้ก็หมักเลยเหมือนกันนะคะ อืม อร่อย ชิมเลยค่ะน้ำพลอย
เป็นรสชาตินะคะแม่
แม่หมักแล้ว
แม่หมักเหรอหรือว่าน้ำจิ้ม
หมักอร่อยอร่อยนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอหมูของเรานะคะ
อืม
อร่อยไหมคะ หมูสามชั้นย่างของเล็กก็เสร็จเรียบร้อยหั่นพร้อมทานแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปจัดผักนะคะ นี่ค่ะน้ำจิ้ม ปลาหมึก ผักเราก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว เราไปจัดจานกันเลยจ้า ตอนนี้ก็จัดผักจัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูหน้าตาซะก่อนน่ากินไหมคะ อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นย่างกับคางปลาหมึกนะคะ ทำเองทุกขั้นตอนหมักเอง อันนี้ก็น้ำจิ้มสามรสตำเองจ้า เปรี้ยวหวานเค็มได้ใจ แตงกวาเย็นๆ ไฮไลท์เด็ดสุดคือผักสลัดค่ะ ขอให้ผักเยอะๆ อยากกินกับผักเยอะๆ ไม่เน้นข้าวนะคะ เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วจ้า มาเด้อผู้ใดอยากแซ่บนะ มาแซ่บนำกันนะคะ เสร็จแล้ว